องอนันตานาคาทิบบดีบารมีไพศาลผู้สุงมส่งองค์ยศสมันโซพันผ่องใสองค์สีสัาน,นาคมาหพีเดชูพยาสีสุดโลเกรรียรติบุต อ,องพรพานคาราสิริชมโซพินองค์พยามุดจริถาวินทางนำพัดไทยอ,องนำแสน,นสินออนสริจันทราป่าบุญญาโยหญิงคงู้ชงประเสริฐจริงมิ่งแนจ้องใจองขันตีเทวาริทากาลำเก่าพระองคศ 浪。<Land. S 2>